ปฏิจจสมุปบาทคือหลักเหตุปัจจัยแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของทุกข์พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นสายเกิด สมุทัยวาร และสายดับ นิโรธวาร ดังนี้ครับ ต้นอ่อนสายเกิด สมุทัยวาร กระบวนการเกิดทุกข์ อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติ ชรามรณะ อธิบายสั้น หาหะ หนึ่ง อวิชชาความไม่รู้ไม่เข้าใจอริยสัจ สี่ สอง สังขารการปรุงแต่งทางกายวาจา ใจ สาม วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์ สี่ นามรูปส่วนจิตใจและร่างกาย ห้า สลายตนะอายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หก ผัสสะการกระทบกันของอาย เจ็ด เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุข แปด ตัณหาความอยากความทะยานหา เก้า อุปาทานความยึดมั่นถือมั่น สิบ ภพการปรุงสร้างภาวะที่จะให้เกิดใหม่ สิบเอ็ด ชาติการเกิดขึ้นใหม่ สิบสอง ชรามรณะความแก่ความตายโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส รวมเรียกว่าวัฏคือวงจรแห่งทุกข์ สายดับ นิโรธวารกระบวนการดับทุกข์ อวิชชาดับสังขารดับวิญญาณดับนามรูปดับสลายตนะดับผัสสะดับเวทนาดับตัณหาดับอุปาทานดับภพดับชาติดับชรามรณะดับ อธิบายสั้น หาหะ เมื่ออวิชชาดับด้วยปัญญาไม่เกิดสังขาร เมื่อสังขารไม่ปรุงแต่งไม่มีการสืบต่อของวิญญาณและนามรูป สุดท้ายจบลงที่ความแก่ความตายความทุกข์ทั้งหลายดับสิ้น เรียกว่านิโรธคือความดับทุกข์ สรุป สายเกิดทุกข์เกิดเพราะเหตุปัจจัยต่อเนื่อง สายดับเมื่อปัญญาเห็นตามจริงเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับทุกข์ก็ดับ คุณอยากให้ผมทำเป็นแผนภาพวงจร ไดอะแกรม ให้เข้าใจง่ายๆไหมครับ ขยายความปฏิจจสมุปบาททั้งสายเกิดและสายดับแบบละเอียด ให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ต้นอ่อนสายเกิด สมุทัยวาร กระบวนการที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้น เริ่มจากอวิชชา ไล่ไปถึงชรามรณะ หนึ่ง อวิชชา ความไม่รู้จริง ไม่รู้ความจริงของทุกเหตุแห่งทุกความดับทุกข์ และทางดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ อริยสัจสี่ เปรียบเหมือนความมืดที่ปกปิดความจริง สอง สังขาร การปรุงแต่ง เพราะไม่รู้จริงจึงปรุงแต่งกรรมทั้งดีชั่วและไม่ดีไม่ชั่ว กรรมเหล่านี้เป็นพลังผลักดันให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด สาม วิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ เมื่อกรรมทำงานทำให้มีวิญญาณเกิดขึ้น รับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ สี่ นามรูป จิตใจและร่างกาย วิญญาณที่ปฏิสนธิทำให้มีนามธรรม เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ และรูปธรรม กาย ห้า สลายตนะ อายตนะหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเจริญขึ้นเป็นเครื่องรับรู้โลก หก ผัสสะ การกระทบ เมื่ออายตนะหกเจริญครบก็มีการกระทบกัน เช่นตากระทบรูปหูกระทบเสียง เจ็ด เวทนา ความรู้สึก จากการกระทบจึงเกิดสุขทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ แปด ตัณหา ความทะยานอยาก เมื่อรู้สึกแล้วใจเกิดความอยากเช่นอยากได้สุขอยากพ้นทุกข์ เก้า อุปาทาน การยึดมั่นถือมั่น เมื่ออยากมากขึ้นก็กำหนดมั่นยึดมั่นว่า นี่ของเราเราเป็นสิ่งนี้ สิบ ภพ ภาวะที่จะไปเกิด เพราะยึดมั่นจึงปรุงสร้าง ภพ คือสภาพจิตที่พร้อมให้ไปเกิดอีก สิบเอ็ด ชาติ การเกิด เมื่อภพแก่กล้าจึงต้องไปเกิดอีกครั้ง สิบสอง ชรามรณะ แก่ตายและความทุกข์โศก เมื่อเกิดแล้วย่อมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พร้อมทั้งทุกโศกคร่ำครวญเสียใจทุกกาย ทุกใจ นี่คือวงจรของทุกข์ที่หมุนเวียนไม่สิ้นสุด สายดับ นิโรธวารกระบวนการดับทุกข์ เริ่มจากการดับ อวิชชา ด้วยปัญญาทุกสิ่งต่อมาก็ดับตาม หนึ่ง อวิชชาดับด้วยการรู้แจ้งอริยสัจสี่ปัญญาเกิดขึ้น สอง สังขารดับไม่ปรุงแต่งกรรมใหม่ สาม วิญญาณดับไม่มีเชื้อให้วิญญาณปฏิสนธิ สี่ นามรูปดับร่างกายและจิตใหม่ไม่เกิด ห้า สลายตนะดับตาหูจมูกลิ้นกายใจใหม่ไม่ปรากฏ หก ผัสสะดับการกระทบใหม่ไม่มี เจ็ด เวทนาดับความรู้สึกจากการเกิดใหม่ไม่มี แปด ตัณหาดับไม่มีความอยาก เก้า อุปาทานดับไม่ยึดมั่นถือมั่น สิบ ภพดับไม่สร้างภพใหม่ สิบเอ็ด ชาติดับไม่มีการเกิดใหม่ สิบสอง ชรามรณะดับความแก่ความตายและทุกข์ทั้งหลายดับสนิท นี่คือนิโรธคือความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง สรุปแก่นสำคัญ สายเกิดทุกข์เกิดขึ้นเพราะอวิชชาเป็นรากเหง้า สายดับทุกข์ดับได้ด้วยการทำให้อวิชชาดับ เกิดปัญญาเห็นตามความจริง ถ้าจะอธิบายปฏิจจสมุปบาทอย่างลึกซึ้งจริงๆ ต้องเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงเพียง ลำดับเหตุผล แบบกลไกเท่านั้นแต่ทรงแสดงเป็นธรรมที่ลึกซึ้งเห็น ความเกิดขึ้น และความดับไป ของทุกข์ในจิตใจขณะปัจจุบันไม่ใช่เพียงความหมายเชิงภพชาติอย่างเดียว ปฏิจจสมุปบาทสายเกิด สมุทัยวาร การเกิดทุกข์ หนึ่ง อวิชชา ความไม่รู้แจ้งอริยสัจ แก่นแท้คือไม่รู้ทุกตามความเป็นจริงเช่นเห็นความสุขในสิ่งไม่เที่ยงเห็นตัวตนในสิ่งที่ไม่มีตัวตน อวิชชาไม่ได้อยู่ไกลแต่ทำงานอยู่ตรงที่เราไม่เห็นตามจริงในปัจจุบันจิต สังขารการปรุงแต่งกรรม เมื่อไม่รู้จริงใจก็ปรุงแต่งคิดพูดทำก่อกรรมดีชั่ว กรรมเหล่านี้เป็นพลังผลักให้จิตเคลื่อนไปสู่ภพต่อไป วิญญาณ วิญญาณไม่ใช่เพียงดวงจิตล่องแต่คือความรู้แจ้งอารมณ์เช่นจักขุวิญญาณหูวิญญาณ และอื่นๆวิญญาณสืบต่อเพราะสังขารปรุงไว้ นามรูป นามเวทนาสัญญาเจตนาผัสสะ มนสิการ รูปร่างกายที่ปรากฏแก่จิต นามรูปเกิดขึ้นเพราะวิญญาณเป็นปัจจัย สอง สลายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นช่องทางที่โลกและจิตเชื่อมกัน หก ผัสสะ การกระทบระหว่างอายตนะภายในอายตนะภายนอก วิญญาณ ผัสสะเป็นรอยต่อที่ทำให้จิตเกิดปฏิกิริยา เวทนา ผลของผัสสะคือความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉย ฮ่าฮ่า ที่สำคัญคือเวทนานี้เองเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อถ้ามีสติปัญญาดับได้แต่ถ้าเผลอจะไปต่อที่ตัณหา ตัณหา ความทะยานอยาก อย่าง กามตัณหาอยากเสพสุขในกาม ภวตัณหาอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหาอยากไม่เป็นอยากหลีกหนี ตัณหาเปรียบเหมือนไฟที่ผลักดันให้เกิดภพใหม่ อุปาทาน คือการจับแน่นความเห็นความเชื่อวัตถุสิ่งที่ตนรัก ตัณหาคืออยากได้แต่อุปาทานคือการยึดว่าเป็นของเรา หนึ่งศูนย์ ภพ เมื่อยึดแล้วใจก็สร้างภาวะโลกทัศน์ของตนขึ้นมา ภพทางกายทางวาจาทางใจเป็นเหตุให้มีชาติ หนึ่งหนึ่ง ชาติ คือความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ทั้งหลาย ไม่จำกัดว่าเกิดในครรภ์แต่แม้เพียงความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นในจิตก็เป็นชาติ ได้ หนึ่งสอง ชรามรณะ เมื่อเกิดแล้วก็เสื่อมสลายเป็นแก่ ตาย แก่นแท้คือความแตกดับแห่งสิ่งปรุงแต่งและทุกโศกที่ตามมา จะเห็นว่าสายเกิดไม่ใช่เรื่องอนาคชาติอย่างเดียวแต่เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทุกขณะจิต เช่นเมื่อเห็นรูปชอบอยากได้ยึด ทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทสายดับนิโรธวารการดับทุกข์ ตรงกันข้ามกับสายเกิดทุกข์ดับลงได้เมื่อปัจจัยถูกถอนทีละขั้น หนึ่ง อวิชชาดับปัญญาเกิด เมื่อมีสัมมาทิฏฐิรู้แจ้งไตรลักษณ์อวิชชาก็ดับ สังขารดับ ใจไม่ปรุงแต่งกรรมใหม่ๆโดยเฉพาะอกุศลกรรม วิญญาณดับ วิญญาณไม่เกิดสืบต่อเพราะไม่มีกรรมรองรับ นามรูปดับ เมื่อไม่มีวิญญาณสืบต่อก็ไม่มีนามรูปใหม่เกิดขึ้น ไล่ไปจนถึง หนึ่ง สอง ชรามรณะดับ ไม่มีการเกิดใหม่ ไม่มีความแก่ความตาย และทุกโศกอีก เรียกว่านิพพานความดับเย็นแห่งทุกข์โดยสิ้นเชิง จุดลึกซึ้งที่สุด หนึ่ง ปฏิจจสมุปบาทเป็นวงจร ไม่ใช่เส้นตรง ไม่จำเป็นต้องเห็นแบบเรียงลำดับทีละข้อแต่เกิดวนไปมาอยู่ในจิตทุกขณะ สอง ไม่ใช่เรื่องอดีต อนาคตอย่างเดียว แม้ปัจจุบันจิตที่เกิดดับในทุกอารมณ์ก็มีปฏิจจสมุปบาทปรากฏ สาม จุดตัดอยู่ที่เวทนาตัณหา ถ้ามีสติรู้เวทนาตามจริงความอยากจะไม่เกิดวงจรทุกข์จะหยุดตรงนั้น สี่ ทางปฏิบัติ พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สติสมาธิปัญญาเห็นตามจริง เพื่อดับอวิชชาเมื่อนั้นทั้งวงจรดับลง สรุป สายเกิดทุกเวียนเพราะอวิชชา สายดับทุกดับสิ้นเพราะปัญญา หัวใจการเห็นเวทนาโดยไม่ให้กลายเป็นตัณหาคือประตูสู่การหลุดพ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อมีคนด่าเรา หนึ่ง อวิชชาเราไม่รู้ตามจริงว่าคำด่าเป็นเพียงเสียง แต่กลับเห็นว่าเป็นเขาด่าฉัน นี่คือการไม่รู้ความจริงของขันธ์ สอง สอง สังขารใจปรุงทันทีเช่นคิดตอบโต้คิดโกรธคิดเถียง กรรมทางใจเกิดขึ้น สาม วิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์ทางหูเกิดขึ้นคือ หูวิญญาณ รับเสียง สี่ นามรูปจิต เวทนาสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการ กับร่างกาย หัวใจเต้นแรงหน้าร้อน ทำงานพร้อมกัน ห้า สลายตนะหู อายตนะภายใน กระทบเสียง อายตนะภายนอก หก ผัสสะหูเสียง วิญญาณผัสสะสมบูรณ์ เจ็ด เวทนาเกิดความรู้สึก ไม่พอใจ เวทนาทางใจ ทุกขเวทนา แปด ตัณหาอยากผลักไส อยากให้เขาหยุดแต่อยากเอาชนะ ตัณหาเกิดขึ้น เก้า อุปาทานใจยึดว่า เขาด่าฉัน ฉันเสียเกียรติ ความยึดมั่นถือมั่นตัวตนชัดเจน สิบ ภพใจสร้างภพแห่ง ผู้ถูกด่า หรือผู้โกรธขึ้นทันที เรากลายเป็นคนที่กำลังโมโห สิบเอ็ด ชาติความเป็นตัวตนที่โกรธเกิดขึ้นจริงในจิตปัจจุบัน สิบสอง ชรามรณะผลคือความทุกโศกกระวนกระวายเครียดแค้นไม่สบายใจเหมือนตายเล็กๆในขณะนั้น นี่คือวงจรสายเกิดในจิตปัจจุบันเพียงแค่เสียงด่าก่อให้เกิดทุกข์ครบทั้งหนึ่งสอง องค์ แล้วถ้ามีสติปัญญาสายดับเกิดขึ้นทันที หนึ่ง ได้ยินเสียงมีสติระลึกว่าเสียงนี้เป็นเพียงท่าเสียงไม่ใช่ตัวตน อวิชชาถูกแทนที่ด้วยปัญญา สอง เวทนาเกิดรู้เท่าทันเวทนาไม่ปล่อยให้กลายเป็นตัณหา วงจรหยุดที่เวทนา สาม ตัณหาไม่เกิดอุปาทานไม่เกิดภพไม่เกิดชาติไม่เกิด ไม่มีตัวฉันผู้โกรธ สี่ ผลสุดท้ายใจเย็นสงบทุกข์ไม่เกิด นี่คือสายดับในจิตปัจจุบันที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเวทนาเป็นที่รู้เท่าทันตัณหาย่อมไม่เกิด สรุปแก่นการปฏิบัติ ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เรื่องไกลแต่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงใจคิดเรื่องต่าง ฮ่าฮ่า จุดที่ต้องฝึกจริงๆคือเวทนาตัณหา ถ้ามีสติรู้เวทนาตามจริงทุกข์ไม่สืบต่อ ถ้าเผลอเวทนาเปลี่ยนเป็นตัณหาทุกข์เกิดทันที